วันนี้มี <coughs> ข่าวเรื่องการเมืองระหว่างประเทศหน่อย อันนี้ผมพูดเรื่องการเมืองราชสำนักไปแล้ว การเมืองระหว่างประเทศวันนี้ เรามา ประสานกับข้อมูลในประเทศไทย วันนี้คนกำลังรวมกลุ่ม คน ประท้วงขับไล่ประยุทธ์นี่ทั่วประเทศไทยแล้ว นะครับ สรุปได้เลยว่าวันนี้คนส่วนใหญ่ไม่เอาประยุทธ์แล้ว แต่ว่าวังยังอุ้มประยุทธ์อยู่ ผม ออกคลิปให้ท่านดู ไปแล้วนะครับเมื่อวันเสาร์ ที่บอกว่า ประยุทธ์ เข้าไปถวายเงิน กับในหลวงเอาเงินภาษีของท่านเนี่ยแหละ ภาษีประชาชนไปถวายเงินให้ในหลวงรัชกาลที่สิบ แล้วไม่บอกด้วยว่าจำนวนเท่าไหร่ เมื่อวันที่สองธันวา เพราะแกกำลังอยู่ในฐานะลำบากและอยู่ยากและคนก็ไล่ทั่วประเทศหมดไปที่ไหนคนก็ขับไล่ แต่แกต้องการจะอยู่ในอำนาจต่อไป ปรากฏว่า พอวันวันที่เจ็ด เจ็ดตุลาไปที่นครศรีธรรมราช ได้ได้แรงมาจากไหนไม่ทราบ สงสัยจะได้แรงจากการถวายเงินมั้งประกาศว่าจะอยู่เป็นนายกอีกห้าปีข้างหน้าโอ้โห คนก็ใส่ฟะ ด่ากันเละไปหมดผมพูดกับท่านไปแล้ว อีกคนหนึ่งครับวันนี้ต้องพูดถึง คนก็อึดอัดว่าหยุดเอ้ยจะอยู่ได้ยังไง ก็อยู่มาเจ็ดปีกว่านี่ทำบ้านเมืองเสียหายไปหมดแล้ว แล้วยังจะอยู่อีกห้าปี แล้ววังก็จะอุ้มอีกโอ้ยเพราะว่าคนก็เชื่อว่าที่มึงกล้าพูดขนาดนี้เพราะว่าวัง วังอุ้ม หรือว่าประยุทธ์ฉวยโอกาสโหนก็ไม่ทราบอ้าวแล้วแต่ครับอันนี้ต้องวิเคราะห์กันแต่ผมก็ออกข่าวไปให้ท่านดูแล้ว ความอึดอัดเช่นนี้ คน คนเบอร์ใหญ่ๆพูดไม่มีฮะ วันนี้ผมแจ้งข่าวท่านนะครับ พรุ่งนี้วันอังคาร วันอังคารที่สิบสองคนเบอร์ใหญ่จะพูดครับ ท่านทักษิณจะออกคลับเฮา หัวข้อบอก เจ็ดปี พังยังขออีกห้าปีคงพินาศแน่ <laughs> นี่เป็นยังไงครับ นี่ นี่ท่านทักษิณจะพูด ผมว่าสิ่งที่ท่านทักษิณเสนอเนี่ย มันเป็นการเกาถูก ความคันของหัวใจของคนทั้งประเทศเลย แล้วมันน่าฟัง เพราะว่าเป็น เพราะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเบอร์ใหญ่จริงๆเรื่องนั้นก็ผมก็เลยแจ้งข่าวให้ท่านทราบนะวันอังคารเตรียมฟังแล้วก็ Sunai ทีวีก็จะเอามาถ่ายทอดให้ท่านดู ถ้าท่านฟังสดไม่ทันก็เดี๋ยวมาดูจาก Sunai ทีวีก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมยังไม่ได้คุยเรื่องที่ว่าท่านทักษิณจะพูดอะไรแต่ผมกำลังจะบอกว่า ระบบการเมืองไทยเนี่ยมันเน่าแล้ว คนเหม็น เบื่อหน่ายประยุทธ์กันทั้งประเทศ ขับไล่ยังอยู่ได้ที่ผมบอกว่าสภาไทยเนี่ยหมดสภาพแล้วระบบรัฐสภาไทยนี่หมดสภาพแล้ว ด้วยการที่ อำนาจแทรกแซงเช่นนี้ครับ ทำให้สภาก็ไม่กล้าเอาออก ประชาธิปัตย์ไม่ต้องมาโม้หรอกโอ้ยจะเป็นนายกได้อย่างนั้นอย่างนี้โถยยังไม่กล้า จะเล่นกับ ประยุทธ์เพราะว่ารู้ว่าวังเขาคุมอยู่ หลายพรรคก็เหมือนกันครับที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยชัดเจน ไม่กล้าไม่กล้าหือหรอก ที่จะเอาประยุทธ์ออก และประยุทธ์จะอยู่ต่อนี่ แต่ก็ต้องวัดดวงนะเออวัดดวงจากประชาชนนะ แล้ววัดดวงวังด้วยนะ วังวันนี้ อุ้มประยุทธ์อยู่ แล้วคิดว่าจะทำให้ประยุทธ์เป็นนายกได้ด้วยวิธีการยกล้ออะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้มีคนแทรกมาอีกคนแล้วไอ้เจ้าวรงค์ บอกว่าจะมาแทนประยุทธ์ โอ้โหไอ้วรงค์เอ้ย ไม่ใช่ว่าคุณไม่ แทนไม่ได้นะคือประยุทธ์เนี่ยใครก็เป็นนายกได้ทั้งนั้นถ้ามาตรฐานขนาดประยุทธ์เป็นนายกได้นี่คนไทยทุกคนเป็นนายกได้หมดแล้ว แต่วันนี้ทุกคนคิดว่าจะโหนวัง แล้วก็จะเป็นมาเป็นตัวแทนประยุทธ์ก็ว่ากันไปนะอนาคต วันนี้ผมเอาคนที่เป็นนายกและทำไมเขาออกง่ายง่าย ผมเอานายกหลายประเทศมาให้ท่านดูแล้ว ในภาวะวิกฤตโควิดนี่ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปได้ แม้กระทั่งระบบที่เหมือนเราที่สุดคือ คือระบบกษัตริย์ในมาเลเซียเป็นประเทศติดกันเขายังเอานายกออกเลยเปลี่ยนนายกได้แต่ของไทยนี่เปลี่ยนไม่ได้เออเอาสิ แล้ว ภาระมันก็มาเป็นปัญหากับประชาชน วันนี้เลยเอาตัวอย่างนายกสองคนคือนายกญี่ปุ่นกับนายกประเทศออสเตรียไม่ใช่ไม่ใช่ออสเตรเลียนะออสเตรียในยุโรปนะครับ ท่านเห็นรูปก็รู้แล้วคนหนึ่งเป็นเอเชียนั่นแหละ นั่นแหละคือนาย คิชิดะ ญี่ปุ่น แปลกครับนายกญี่ปุ่นนี้ เพิ่งเข้ามาแท้ๆนะ เพิ่งเข้า พรรคเดียวกันเนี่ยเปลี่ยนนายกไปสามคนแล้ว คนแรกที่อยู่ก่อน คือนายอาเบะ ลาออกว่าสุขภาพไม่ดี คนที่สองมาเป็นชื่อนายสุกะ นะครับเป็นอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งประชาชนไม่พอใจ โดยอ้างว่าแก้ปัญหาโควิดไม่ดี แหม ผมดูแล้ว ถ้าเทียบกับนายกประยุทธ์แล้ว นายนายสุกะนี่สุดยอดเลยครับ หาวัคซีนอย่างดีมาฉีดให้ประชาชนแต่ไปพลาดตรงไหนครับ ไปพลาดตรงจัดโอลิมปิก ประชาชนส่วนหนึ่งบอกไม่อยากให้จัดเพราะมันจะเกิด การระบาดอีก และดันไปจัดเข้า ก็เลยคนไม่พอใจ แล้วแกก็ออกง่ายๆครับ ประชาชนไม่พอใจแกประเมินแล้วมีโพลแล้วจริงอะ แกก็ลาออก ประยุทธ์นี่ มันยิ่งกว่าโพล ทำอายุประยุทธ์นี่มัน แอบทำโพลตลอดนะมันรู้ มันถึงพยายามจะไปแก้เพราะมันอยากจะอยู่ต่อนี่แล้วมันรู้ว่า วัง ติดสินบนวังได้ แล้วอ่านเกมว่าวังเอามันแน่ เพราะมันทำตามใจวังทุกอย่าง จะโอนกรมทหารราบที่สิบเอ็ดกรมทหารราบที่หนึ่งก็โอนให้ จะโอนทรัพย์สินไปเป็นของส่วนพระองค์จาก จากทรัพย์สิน ส่วนพระมหากษัตริย์ก็จัดการให้จะออกกฎหมายอะไรก็ได้ ถึงขนาดจะปลดทหารจะตั้งยศทหารจะเพิ่มสนอง รับสนองหมด เดี๋ยวนี้หนักเข้าไปอีกคือวังไม่ต้องไม่ต้องให้ยุทธรับสนองแล้วสั่งเองเลย ก็ทำเฉย งบประมาณต้องการจะไปสร้างวังอีกเท่าไหร่ก็ได้จะให้หมด ประชาชนก็กรอบสิ ผมนึกบอกว่าระบบของเราที่ล้า ระบบที่ไร้ประสิทธิภาพเนี่ยมันกำลังทำลายประชาชน และทำลายโครงสร้างด้วยแต่ไอ้คนที่อยู่โครงสร้างส่วนบนนั้นไม่ได้ร้อนไม่เดือดร้อนหรอกครับไม่ร้อนไม่หนาว แต่ณเฉพาะหน้าเนี่ยคนอยู่ข้างล่างเนี่ยจะตาย คนอยู่ข้างบนก็อยู่ไป แต่ว่าเวลาพังนี่พังหนักนะ พังหนัก ผมเลยเอาเรื่องนี้ครับมาให้ท่านดูว่า นายคิชิดะ มาแทนเป็นคนที่สามนะครับของพรรคเสรีประชาธิปไตยของญี่ปุ่นเนี่ย ปรากฏว่าพอมาแทนเสร็จปั๊บ จะยุบสภาซะแล้วครับ เอ้าเฮ้ย ทำไมจะยุบสภาแล้ว มันจะหมดมันจะหมดวาระพอดีไง รู้สึกว่าเดือนพฤศจิกาธันวานี้ แกเข้ามาแทนแป๊บเดียว ตรงนี้แหละครับที่บอกให้เห็นว่าการเมืองในระบบประชาธิปไตยที่ประชาชนเป็นใหญ่เนี่ยคนที่เข้ามาเป็นเนี่ยเขาต้องดูจังหวะ นี่แหละครับ สิ่งที่นายประยุทธ์คิดว่า ตัวตัวได้รับการอุ้มแล้วเนี่ยจะจะได้ประโยชน์มากเนี่ยนะลองฟังดูกรณีของนายคิชิดะครับ คือนายคิชิดะนี้ เขาดูแล้วว่า สัญญาณเสียงมันไม่ค่อยดี อันที่หนึ่งอันที่สองตัวแกเองเนี่ยเป็นนายก ใน ไม่มีทางเลือกเพราะว่านายกเขาลาออกนี่ แล้วก็ในพรรคเนี่ยก็เลือกแกแกก็อยากจะเป็นแต่ความอยากจะเป็นของแกเหมือนนายประยุทธ์เนี่ยแต่คนละเวอร์ชั่นเลย แกกะจะรีบยุบสภาก่อนเลยครับ เพราะแกไม่เสียหายอะไรนี่ถูกไหมครับแกเข้ามาใหม่แก้ปัญหาและอีกไม่ไม่นานก็จะยุบมันก็จะหมดอายุอยู่แล้ว ตามข่าวว่าจะ ประกาศยุบสภาเร็วๆนี้ครับ แล้วก็จะเลือกตั้งกันต้นเดือนพฤศจิกายนนี่ตามข่าวนะ แต่ขณะนี้ยังไม่ได้ยุบ แต่ข่าวภายในที่ออกข่าวหนังสือพิมพ์นี่ว่ายุบแล้ว อาจจะยุบแน่นอนแล้ว ถ้าใครไม่รู้การเมืองเนี่ยก็จะมองว่าเฮ้ย ก็เพิ่งเข้ามาเป็นใหม่ๆจะยุบทำไมเล่าคิดแบบประยุทธ์สิอยู่ไปก่อนจะได้ยาวๆ มันยาวยังไงก็ไม่นาน สู้ไปสร้างสวรรค์ใหม่ดีกว่า นั่นหมายความว่าถ้าเลือกตั้งแล้วถ้าเชื่อมั่น ว่าประชาชนจะเลือกตัวเองนี่นะ จังหวะนี้รีบยุบก่อนเลย ดังนั้นการยุบสภาเนี่ยครับมันเป็น เทคนิคและมันเป็นเครื่องมือของของนายกรัฐมนตรีในระบบรัฐสภาแบบนี้ แต่อายุธมัน มัน มันหลงผิดมันมันหัวขมำไปแล้ว มันเลยไปเชื่อว่าวังนี่แหละสำคัญที่สุดกูไม่รีบยุบ การยุบสภาเป็นบทศึกษาจากนาย นายคิชิดะ ของญี่ปุ่น ที่ดีทีเดียว เขารีบยุบก่อนเลย รีบยุบปั๊บ เขาจะได้ถ้าเลือกตั้งใหม่เขาชนะเขาอยู่ยาวเลยครับ เขาจะได้ใช้นโยบายของเขาได้เต็มที่เลย ไม่ใช่นโยบายทำได้สามเดือนแล้วยุบแล้วก็ต้องเลือกตั้งใหม่แล้วนี่ เขาเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่า การอดเปรี้ยวไว้กินหวานในระบบประชาธิปไตยแบบนี้แบบญี่ปุ่นที่มีกษัตริย์อยู่เหนือการเมืองเนี่ยเขาจัดการได้เต็มที่เล่นได้ตามบทเลย ของไทยเล่นไม่ได้ เห็นไหมฮะ ดังนั้น ถ้านายคิชิดะ ประเมินสถานการณ์ถูกและได้กลับมาเป็นนายกใหม่ตอนนี้อยู่ยาวเลย ทำตามนโยบายได้ตามความเชื่อมั่นของแก ว่าประชาชนจะพอใจเรื่องนี้ แกก็ทำได้เต็มที่ ผลประโยชน์ก็ตกกับประชาชน แต่ประยุทธ์นี่นอกจากล้มเหลวหมดทุกอย่าง ถวายเงินเสร็จแล้วกูประกาศจะขออยู่อีกห้าปีก็โกงแง่แง่ เละหมดนะครับประเทศเห็นท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการเป็นประชาธิปไตย ที่ วังแทรกแซงเนี่ย ทำให้ระบบพังกับพังอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ นี่ดูจากญี่ปุ่นนะ เช่นเดียวกันครับ กรณีของ นายเซบาสเตียน นายครูซเซบาสเตียนครูซ เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศออสเตรีย ปรากฏว่า ตัวนาย นาย เซบาสเตียนเนี่ย เป็นนายกหนุ่มที่สุดครับรู้สึกอายุยี่สิบสามปีเท่านั้นมั้ง ที่แกได้เป็นตอนนั้นฮือฮาน่าดูนะ เลือกตั้งนี่ นาย มาครอง อายุสามสิบสี่สิบมั้งก็ว่าหนุ่มแล้วเนเธอร์แลนด์ว่าหนุ่มแล้ว เจอนายเซบาสเตียนครูซ ของออสเตรเลียหนุ่มที่สุดในโลกครับ ก็ได้เป็นนายกของออสเตรีย ปรากฏตอนนี้ลาออกแล้ว ลาออกจากอะไร จากข้อหาว่า เกี่ยวพันกับการทุจริต เดี๋ยวผมจะอ่านรายการให้ท่านดูท่านเพราะท่านฟังแล้วนั่งหัวเราะเลยว่าโอ้ยเมืองไทยอย่างนี้สบาย หนักกว่านายเซบาสเตียนหมื่นเท่านายประยุทธ์เนี่ยมันยังดื้อจะอยู่อยู่แล้วยังจะบอกมันจะเลือกตั้งมันจะอยู่ต่ออีกห้าปีเลยอย่างเงี้ย คืออ่านแล้วหัวเราะกากเลยครับ แต่นี่คือ ความเป็นประชาธิปไตย มีวัฒนธรรม ที่เอาประชาชนเป็นตัวตั้ง เอาประชาชนเป็นตัววัด นายเซบาสเตียนรู้ว่า ถ้าอยู่ต่อไปนี่จมปลักนะ เพราะฝ่ายค้านเขาจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วตัวแกเองก็จะจมด้วย แทนที่แกจะหาจังหวะก้าวไปที่อื่นต่อ แกอาจจะพังเลยนะ แกก็เลยเลือกทางนี้บอกฉันลาออกเลยฮะ แล้วยังเป็นสสต่อแล้วยังจะไปเป็นหัวหน้าพรรคต่อได้ นะฮะตามช่องทางของเขานะ นี่คือการตัดสินใจในระบบประชาธิปไตยซึ่งผมคิดว่า เป็นสิ่งที่ดีที่ผมอยากจะเอามาให้ท่านดูว่า ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยเขาเดินได้ แล้วจะเป็นผลดีต่อประชาชน แต่ประเทศที่ เป็นเผด็จการ แขวนป้ายประชาธิปไตยอย่างไทยเนี่ยมีแต่จมปลักอย่างเดียวอันท่านเปรียบเทียบได้เองเลยครับ หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ครับ ลงข่าวผมอ่านหัวข่าวให้ท่านฟังก่อนนะครับเดี๋ยวเอาเนื้อข่าวฟังที่หลัง วอชิงตันโพสต์บอกนายกรัฐมนตรีออสเตรียลาออกท่ามกลางข้อกล่าวหาเรื่องคอร์รัปชัน พาดหัวเหมือนกันหมดครับคล้ายๆกัน นิวยอร์กไทม์ ก็เช่นเดียวกันครับ ในพาดหัวเนี่ยนะครับสาระสำคัญมีเท่านี้ นิวยอร์กไทม์บอกว่าเจอข้อหาทางอาญา นายกรัฐมนตรีออสเตรียเซบาสเตียนครูซประกาศลาออกภายหลังจากเขายืนยันว่า จะยังอยู่ในทำเนียบ ท่ามกลางข้อกล่าวหาว่าเขาใช้งบประมาณแผ่นดินไปสร้างความนิยมในตัวเอง นายครูซเลยตัดสินใจลงจากตำแหน่งชั่วคราวเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตศรัทธาในรัฐบาล แค่นี้ครับ ที่บอกคอร์รัปชันนี่คือเอางบประมาณแผ่นดินเนี่ย ไปจ้างสื่อ ช่วยโฆษณาภาพลักษณ์ของรัฐบาลหน่อย ถ้าแค่นี้ นาย เซบาสเตียนต้องลาออกประชาชนเขามีมาตรฐานสูงนั่นหมายความว่า นายประยุทธ์นี่ เอาเงินภาษีนี่ไปสร้างอีเวนต์ตลอดเลยครับ เจ็ดปีของมันมานี่เฉพาะที่มันเลือกตั้งมาแล้วเขาอภิปรายไปนี่นะ นายประยุทธ์ ยิ่งกว่ามหาคอร์รัปชันเลย ไปนครศรีธรรมราช ก็จ้างก็เอางบประมาณนี่แหละจ้างชาวบ้านมานะให้ค่ารถมามาเชียร์ มหาดไทยจัดให้ มีป้ายใหญ่ขึ้นตามถนน นี่เงินเงินภาษีทั้งนั้น มันไม่หนักกว่าเซบาสเตียนอีกหรอวะไอ้หนุ่ม <laughs> และไอ้ที่คอร์รัปชันเห็นเห็นเลยเนี่ย ชัดเจนฮะ จัดอีเวนต์ไม่รู้กี่รอบ นะครับเรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สักร้อยเมตรเลยอย่างเงี้ย แล้วยังคอร์รัปชันเรื่องอื่นอีกล่ะ เห็นไหมครับ เอาเงินไปจ่ายสส ซื้อเสียงโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจทำกันถึงขนาดนั้น ท่านเห็นความเน่าเฟะของระบบเราไหมครับ ผมนึกบอกว่าเวลาเราอยากจะรู้ว่า เราเป็นยังไงเนี่ยต้องดูข่าวต่างประเทศ นี่ครับอัลจาซีรา อัลจาซีราก็ลงข่าว นายกรัฐมนตรีเซบาสเตียนครูซแห่งออสเตรเลียก้าวลงจากตำแหน่งภายหลังจากอัยการกล่าวว่า ครูซกำลังอยู่ระหว่างถูกสอบสวนเรื่องการคอร์รัปชัน ซี เอ็น เอ็น บอกนายกออสเตรียเซบาสเตียนครูซลาออกแล้วท่ามกลางข้อกล่าวหาเรื่องคอร์รัปชัน ไอเราก็นึกว่า คอร์รัปชันอะไรนักหนาวะ แค่นี้ฮะ นี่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  ซี เอ็น เอ็น เนาะอ๋อ ซี เอ็น เอ็น อ๋อรอยเตอร์ รอยเตอร์บอกครูซ ก้าวลงจากตำแหน่ง อำนาจเพื่อพิสูจน์ข้อกล่าวหาเรื่องคอร์รัปชันและปกป้องพรรครัฐบาลผสมของเขาด้วย นี่ครับ นี่นี่รอยเตอร์ เอานะครับ เรื่องราวของตรงนี้ อย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบว่าเนื้อข่าวมีว่าใน ในเซบาสเตียนครูซนี้ ประกาศลาออกเจอแรงกดดันนะครับคอร์รัปชัน ผมฟังผมบอกท่านแล้วนี่ท่านว่ามันทุจริตไหมเนี่ย เอาเงิน งบประมาณเนี่ย ไปจ้าง หนังสือพิมพ์ ช่วยโปรโมท หาหาคะแนนให้รัฐบาลหน่อย ผมต้องบอกว่า ถ้าอันนี้เป็นทุจริต ลาออกนี่ประยุทธ์ต้องเอาหัวมุดดินตายครับ เพราะมันทำมากกว่าเขาเหลือเกินนะฮะ เอานะครับ ข่าวเพียงว่า ข่าวที่ว่านี้ มีผู้ร่วมกระทำอีกเก้ารายถูกสอบสวนหลังมีการบุกตรวจค้นสถานที่หลายแห่ง ที่มีการเชื่อมโยงกับพรรคของเขา ซึ่งครูซปฏิเสธว่าเขา ให้ใช้งบประมาณรัฐ เพื่อให้แน่ใจว่าจะมีข่าวด้านบวกในหน้าหนังสือพิมพ์ ข้อเท็จจริงเป็นเท่านี้แหละครับ ข่าวดังกล่าวส่งผลให้รัฐบาลผสม ภายใต้การนำของนายครูซ เสี่ยงที่จะพังทลายลงอุ้ยตาย ถ้าออสเตรียจะพังในประเทศไทยเละหมดแล้ว ว่าจริงๆแล้ววันนี้เมืองไทยเนี่ยมันเละแล้วนะครับ ใช้มาตรฐานความเข้าใจของประชาชนนี่เมืองไทยมันเละแล้ว แต่ว่ามันดื้อรั้นที่จะอยู่ต่อเท่านั้นเอง แล้วดูเหมือนจะแข็งแกร่งเพราะวังยังไงวังก็ไม่ล้มแต่วังอุ้มประยุทธ์ที่เน่าเฟะนี่ในที่สุดถึงเวลา ล้มนี่มันต้นทุนสูงมากนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลระบุว่าครูซไม่สมควรที่จะดำรงตำแหน่งนายก ต่อไป แค่บอกพรรคร่วมรัฐบาลบอกไม่สมควรนี่ไม่ต้องอภิปรายเลยครับในคุดหน้าบางลาออกเลย นี่ขนาดพรรคเขาจะโหวตเอาประยุทธ์ออกเลยนี่มันยังซื้อเสียงกันอีกนะ <laughs> ในสภาอีกท่านเห็นความเน่าของประเทศไทยไหม ที่เกิดจากเราไม่ยอมปล่อยให้มันเป็นประชาธิปไตย ตั้งแต่ เขียนรัฐธรรมนูญก็ขี้โกงระวังอย่างอุ้มประยุทธ์อยู่นี่มันเละหมดแล้วครับ ในการประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้นำประเทศออสเตรีย เซบาสเตียนครูซระบุว่าสิ่งที่ต้องการในขณะนี้คือเสถียรภาพ เพื่อผ่าทางตันเขาจึงลาออกจากตำแหน่งเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายตามมา แต่เขายังคงเป็นสมาชิกรัฐสภาต่อไป ยังอยู่ได้เห็นไหม ทางออกของเขาโดยอย่างแรกที่เขาจะทำคือการใช้โอกาสนี้เพื่อพิสูจน์ข้อกล่าวหาที่มีต่อตัวเขาเอง เขารักษาภาพลักษณ์ก่อนครับ ครูซ ได้สร้างประวัติศาสตร์ในฐานะผู้นำที่อายุน้อยที่สุดในโลก นะครับ เอ่อขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้นำเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เห็นไหมครับเอาละ ท่านก็เห็นละว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ว่าประเทศที่เขาเป็นประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยเขากลไกของระบบรัฐสภาเขาเล่นกันแบบนี้ เล่นกันแบบตรงไปตรงมาอย่างนี้คือเอาตัวประชาชนวัด แล้วก็รักษาภาพลักษณ์ไว้ ไม่ให้ประชาชน เอ่อเกิดความรู้สึกเป็นลบกับเรา วันนี้เปล่าเลยประชาชนนี่เหม็นอายุทั้งประเทศแล้วแต่อายุก็ยังคิดว่าจะดื้ออยู่แล้วก็กะจะเอาเงินอีกก้อนใหญ่ไปหวานให้อีก เพื่อจะ หลอกล่อประชาชนให้นิยมตนอีกโอ้โห ถ้าเราเห็นความป่าเถื่อนในระบบ ประชาธิปไตย แล้วเราเราจะเห็นเลยว่าเรานี่แหละกำลังทำสิ่งที่ป่าเถื่อนที่สุดแต่ว่าผมก็ไม่ได้เรียกร้องว่าประยุทธ์ต้องดีอย่าง ออสเตรียนะเอาสักครึ่งก็ยังดีอันนี้ กระผีกยังไม่ได้เลยครับ ถ้าจะบอกเฮ้ยนั่นเป็นฝรั่งก็ญี่ปุ่นไง ระบบมีกษัตริย์ เหมือนกันเห็นไหม แต่พอกษัตริย์อยู่เหนือการเมืองปั๊บ มันกลไกมันเดินได้ อ้าวถ้าจะเทียบเอเชียก็เหมือนกันเอานะครับ ยังไงช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ